ลิ้นติดโปรแฟร์ มาแล้วนะคะ นี่ต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะ กว่า หนึ่งร้อย ร้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนู นั่นก็คือลิ้นติดโปรแฟร์
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมีแค่ เจ็ด วันนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคมนะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ มาดูสิคะว่าตัวนี้อาหารมีอะไรบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
อุไรรัตน์เจ้าเก่าไปกับเราทุกแมตช์นะคะ อันนี้เป็นอาหารจากทางเหนือมีอะไรบ้างคุณก้อง
อู้เยอะมากๆเลยนะคะของเขาจะมีน้ำพริกหนุ่มนะคะ มีแบบรสเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะคะ มีแคบหมูนะคะ แล้วก็มีที่เด็ดคือไส้อั่วค่ะ สมุนไพรนี่เครื่องแน่นมากเลยนะคะนี่คือจุดสุดยอดของเขาค่ะแหนมหม้อเขานี่คือเด็ดมาก
ค่ะ
กินสดๆก็ได้หรือทำเป็นข้าวผัดแหนมก็ได้อร่อยมากๆเลย สินค้าในร้านทั้งหมดนี้ค่ะราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ คุณท็อปลองชิม
โอ้ยแคบหมูโบราณอย่างเงี้ยหาทานอร่อยอร่อยยากเลยนะคุณก้อง
เอา แวะกันมาเลยไหมคะที่ร้านนี้ค่ะ อุรรัตน์เชียงใหม่นะคะ ที่งานนี้เลยค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ของเราค่ะ
ร้านนี้ต้องมาเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
พิมพิลามีกรอบค่ะ
อ้าวเหรอ
ของคุณเด็ดยังไง
เด็ดตรงรสมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยค่ะ
นี่
หวานอมเปรี้ยวไปแล้วไปแล้วแต่ไม่ได้เปรี้ยวเป็นแบบน้ำมะขามนะ ให้รสชาติความเปรี้ยวที่แตกต่างนะคะ
อ่า มีกี่รสคะทั้งหมดคะ
มีสี่รสชาติค่ะ มีดั้งเดิมใบเตยมะม่วงหาวแล้วก็พริกเผาค่ะ
ที่เด็ดกว่านั้นก็คือในตัวหมี่กรอบมีเนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโห่อยู่ด้วยค่ะ
เออ นี่คือความเลิศค่ะ กล่องอะไรคะ
กล่องละสี่สิบบาทค่ะ สามกล่องหนึ่งร้อยถ้าสี่กล่องร้อยยี่สิบเลยค่ะ
นี่ สามกล่องร้อยสี่กล่องร้อยยี่สิบค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในร้านอร่อยพิมพิรามีกรอบขอบคุณนะคะ
แวะมาเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะ กว่า หนึ่งร้อย ร้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนู
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ มีแค่ เจ็ด วันนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคมนะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ บอกก่อนราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์